ขณะเดียวกันในมาตรการในการเข้าสอบของผู้เข้าสอบ เราก็จะให้ ท่าน ใครที่นำโทรศัพท์มือถือไป นาฬิกาข้อมือหรือกระเป๋านะครับกระเป๋าที่ท่านเป็นของใช้ของท่านนะ ก็เราจะมีห้อง และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะครับเก็บ กระเป๋า
เหมือนรับฝากของค่ะ
รับฝากนะรับฝากซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกที่ก็จะมีอย่างนี้นะครับจะมีเพราะฉะนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ ท่านผู้ปกครองหรือผู้ที่เข้าสอบนะครับว่าในวันเสาร์วันอาทิตย์ตรงนี้นะให้ท่านเก็บโทรศัพท์มือถือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับกระเป๋าไม่ว่ากระเป๋าจะท่านจะใส่เป็นกระเป๋าขนาดเล็กกระเป๋า ที่เป็นใส่ปากกาอะไรก็ตามเราจะไม่ยอมให้เข้านะครับให้มีเจ้าที่รับฝากอยู่นะครับ
ค่ะไม่อนุญาต ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นระบบป้องกันอย่างดีส่วนหนึ่งก็คือสร้างความ เชื่อมั่นความโปร่งใสนะคะให้กับผู้ที่เข้าสอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งตอนนี้นะคะในการเข้าสอบนะคะในการเข้าสอบก่อนสอบหลังสอบเหมือนมีการตรวจสอบร่างกายดูอะไร
ครับก็ตรงนี้นี่
ตรวจสอบ
ตอนที่ประชุมรับนโยบายที่ทางที่กรุงเทพก็ เนื่องจากของเรานี่ ในการสอบเข้ารับแข่งขันเข้ารับเป็นข้าราชการครูนะฮะเพราะนั้นจริงๆในสอบ แข่งขันเป็นครูนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทางสพฐ.ยังกำหนดให้ผู้ที่เข้าสอบนี่สามารถสวมถุงเท้ารองเท้าได้แต่ว่าเราจะให้คนที่ ควบคุมห้องสอบนี้ได้ดูแลตรงนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ขอเรียนท่านผู้ฟังนะท่านผู้ที่เข้าสอบ หรือญาติของท่านที่จะไปสอบก็เรียนว่า ถ้าหากว่าใครที่คิดจะทุจริตนะครับซึ่งท่านก็คงจะติดตามดูในส่วนของที่ตามข่าวสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์นะ ถ้ามีการจับตรงนี้ในอนาคตท่านจะหมดไปเลยนะเพราะก็จะมีการ ไม่ออกอนุญาต
ค่ะ
ใบประกอบวิชาชีพให้นะฮะวิชาการล้วนๆนะฮะจะไม่มีการสอบ
ค่ะ
สัมภาษณ์ แม้กระทั่งวิชาดนตรีสากลของเรานี่ปกติที่เราจัดสอบเราก็จะมีการฝึกภาคปฏิบัตินะครับ ใคร ตีกลองเป็นยังไงนะครับใครเล่นเครื่องเสียงเครื่องสายเป็นยังไงบ้างในเที่ยวนี้นี่เพื่อความโปร่งใสนะครับเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะที่อยากจะให้พี่น้อง ที่มีบุตรหลานตอนนี้สอบมาด้วยความสามารถของตนเองนะ
เป็นข้อสอบข้อเขียนล้วนๆ
ข้อเขียนล้วนๆนะครับซึ่งในวันที่ 23 นั้นก็จะมี การสอบ
วิชา
วิชามันมีทั้งหมด6วิชานะครับ6 วิชาซึ่งก็ขอเรียนรายละเอียดนะฮะเรียนรายละเอียดในส่วนที่10
ค่ะ
นาทีนั้นจะเป็นวิชาความรอบรู้นะฮะความรอบรู้ ส่วนเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับก็จะเป็นวิชาความสามารถทั่วไปนะฮะ หลังจากนั้นก็พักรับประทานอาหารนะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะครับ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที เป็นวิชาความถนัดและเจตคติต่อวิชาชีพครู เพราะฉะนั้นในวันเสาร์ที่ 23 นี้ก็จะมี 4 วิชาซึ่งเป็นวิชาภาคก่อนะครับความรอบรู้ความสามารถทั่วไป
ค่ะ
และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครู ความถนัดและเจตคติต่อวิชาชีพครูซึ่ง
คะแนนเต็มทั้งหมด
200 คะแนนนะ
ค่ะ
คือแต่ละวิชาก็จะ50 คะแนนทั้ง 4 วิชานะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับซึ่งเป็นภาคขอนั่นจะเป็นความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งก็คือ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะประกาศผลวันไหนคะ
ครับเนื่องจากในการสอบตรงนี้นี่ก็เป็นนโยบายเหมือนที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับ สอบเสร็จแล้วนี่ข้อสอบเราก็จะมีคณะกรรมการนะเก็บรักษานะครับ
อืม ใช่ใช่
กระดาษคำตอบนะครับซึ่งเราก็ต้องจัดห้องที่
ค่ะ
เก็บรักษาครั้งแรกตรงนั้นนะฮะ มีกรรมการชุดเดินสอบทั้งหมดแล้วนะช่วงที่ข้อสอบรับที่เขตแล้วก็มาที่โรงเรียนวัดนครก็จะมีชุดคณะรับส่งข้อสอบอีกต่างหากนะแล้วก็จะมีเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ ติดตาม
ติดตามตลอดนะในช่วงที่ข้อสอบหรือกระดาษคำตอบที่เราเก็บรักษานะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะฮะเนื่องจากเราอยู่ไกลนะฮะ เราต้องส่งกระดาษคำตอบไปที่กรุงเทพ
ค่ะ
นะครับที่สถาบันราชภัฏสวนดุสิต
สวนดุสิตค่ะ
ซึ่งตรงนั้น ราชภัฏสวนดุสิตก็จะ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลตรวจกระดาษคำตอบทั้งหมดนะฮะทั้งหมด หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะส่งผลมาให้เขต และมีสองทางคือโดยเขตจะต้องส่งคนไปรับ ผลทั้งหมดผลตรงนั้นจะยังไม่บอกว่าใครได้ใครตกนะ
ค่ะ
ว่าผ่านเกณฑ์เท่าไหร่นี่เขาจะบอก ท่านที่เขาสอบได้คะแนนเท่าไหร่ในแต่ละวิชานะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เราก็จะมานำมาเข้าในอกที่ประชุมอกสเขตพื้นที่นะครับซึ่งจริงๆแล้วทางสพท.กำหนดไว้จะประกาศผลสอบไม่เกินวันที่30นะครับวันที่ 30ครับแล้วก็ในเขตก็เตรียมการประชุมเพื่ออนุมัติผลตรงนี้ในวันที่29ภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายเพราะฉะนั้นถ้าผลสอบในสถาบันราชภัฏสวนดุสิตเขาประมวลผลเสร็จไว
อืม 30มิถุนายนนี้ค่ะ
เราก็จะประชุมอนุมัติผลในภาคบ่ายวันที่29 อันนี้ก็นำเรียนให้ท่านผู้ฟังที่เราติดตามตรงนี้นะครับ
ได้ ค่ะได้รับทราบกันนะคะ
ทีนี้ถามว่าแต่ละเขตเหมือนกันไหมนี่ ไม่เกินวันที่ 30 เพราะฉะนั้นบางเขตก็อาจจะ
ค่ะ
ผลเขาได้ก่อนอาจจะ เชิญอกสประชุม วันที่ 27 28 แต่ของเราเขต 2 เรากำหนดภาคบ่ายในวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันศุกร์
ค่ะ
ถ้ามันมาไม่ทันจริงๆก็อาจจะเป็นวันเสาร์แต่ตอนนี้ผมได้กำหนดไว้แล้วก็ประสานท่านประธานอกสไว้ว่า ภาคบ่ายวันที่ 29 นะครับ
ค่ะ สมมติว่ามีรายชื่อขึ้นบัญชีไว้เนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ที่ไหน
ก็เราก็จะประกาศขึ้นในเว็บของเขตไว้นะแล้วก็การขึ้นบัญชีตรงนี้นี่ ท่านที่สอบได้ ก็ไม่ต้องบอกว่าสมมติว่าท่านสอบได้ที่ไกลๆนะก็จะมีเขตที่เขาไม่ได้สอบ
อ๋อ
สามารถเรียกใช้บัญชีของเราได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาอย่างวิชาดนตรีนี่เราสอบบ่อยครับคนสอบขอให้ผ่านแข่งขันตัวเองนะฮะเพราะมันมีคนจบน้อยมาก
ขอใช้บัญชี ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่พอสักทีนะฮะเขตอื่นเขาก็จะ มาเรียกใช้บัญชีของเราจนหมดนะฮะจนหมด นี่หลักเกณฑ์การใช้บัญชีเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ไว้ว่าเอาเขตที่ตั้งอยู่ใกล้เขตที่เรียกใช้มากที่สุด นะครับที่มีบัญชีนั้นเขาก็จะมี
อืม ค่ะ
step ของมันนะ step ของมัน
ค่ะ แล้วในส่วนของการสอบในวันที่ 23 24 ที่จะถึงนี้นะคะศูนย์ประสานการสอบของเขตจะอยู่ที่ไหนบ้างคะ
เราตั้งคณะกรรมการไว้เหมือนที่เรียนว่า11คณะนั้นก็จะอยู่ที่ตั้งไว้ที่โรงเรียนวัดนครนะครับตรงนี้
อืมค่ะ
ศูนย์ประสานการสอบใหญ่จะอยู่ตรงนั้นนะครับก็จะมีคณะกรรมการ
ค่ะ
จากสพท.และของเราที่ตั้งจะมีผู้แทนอกคสเขตนะครับเข้าร่วม แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีชุดติดตามของสพท.นะครับเขาก็จะตั้งคณะกรรมการมาประมาณ16คณะ มาติดตามความเรียบร้อยติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานซึ่งจะเป็นในขณะนี้ก็ ชุดสพท.ที่จะไป รับข้อสอบส่งข้อสอบก็ขึ้นไปเชียงใหม่แล้วนะ
ค่ะค่ะก็ถือว่าได้รายละเอียดชัดเจนในเรื่องของการดำเนินการจัดสอบตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะของสพป.น่านเขต 2นะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยนะคะก่อนที่เราจะจากกันนะคะอยากจะให้ท่านรองสมัยได้เน้นย้ำนะคะท่านอยากจะเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษ
นะครับมีการสอบ พร้อมกันทั่วประเทศเหมือนที่ผมได้เรียนให้ฟังนะครับ เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและท่านเลขาสพท.นะครับ ต้องการการสอบครั้งนี้ให้บริสุทธิ์ โปร่งใสนะครับและเป็นมาตรฐานเดียวกัน ก็ขอเรียนว่าท่านจะได้หลงเชื่อหรือถ้ามีผู้ที่แอบอ้างว่าสามารถช่วยบุตรหลานช่วยญาติ ท่านเข้าเป็นครูได้นี่ก็เป็นเรื่องที่โกหกทั้งนั้นนะครับเพราะว่าระบบการสอบตรงนี้ เป็นการสอบรวมนะฮะรวมแล้วก็เป็นระบบที่รัดกุมอยู่พอสมควรในการดำเนินงานนะครับแล้วก็ให้ส่วนกลาง เป็นผู้ออกข้อสอบโดยสถาบันราชภัฏสวนดุสิตนะครับจะเป็นผู้ออกข้อสอบตรวจข้อสอบอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นการวิ่งเต้นนะครับ หรือการแอบอ้างชื่อว่าสามารถช่วย ลูกหลานของท่าน
สามารถฝาก
ฝากอย่างนี้ไม่มีนะบอกได้เลยนะก็จะเป็นการสอบที่ให้ผู้คนที่มีความสามารถได้แข่งขันกันอย่างเต็มที่นะครับก็เรียนท่านผู้ฟังนะฮะอย่าได้หลงเชื่อนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้แอบอ้างนี่บอกได้เลยว่า เป็นการแอบอ้างนะครับแอบอ้างนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนไว้สำหรับทุกๆท่านนะครับ
ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองสมัยธนศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมานำเรียนชี้แจงในเรื่องของการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะคะก็ฝากท่านผู้ฟังนะคะท่านได้เน้นย้ำเรื่องของ การ ความโปร่งใสนะคะอย่า ได้หลงเชื่อผู้ที่จะมาแอบอ้างนะคะสามารถฝากลูกหลานของท่านเนี่ยนะคะก็คงจะ ไม่เชื่ออีกแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้นะคะดิฉันสดศรี สุทธการคงจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะพร้อมทั้งท่านรองสมัยธนศรีนะคะจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ